ก็สวัสดีครับกับรายการ Summer Game Review อีกครั้งนะครับ ก็มาเอ่อ Sniper Elite อ่าเรามาต่อครั้งที่แล้วจาก อี พี สองมาเป็น สองจุดห้า นะฮะว่าเล่นไม่ผ่านนะฮะเอามาต่อกันเลยนะฮะต่อกันเลยครับต่อกันเลยอ่ามาฮะมาลุยมาลุยครับว้ายต้องมานั่งเล่นอันนี้ใหม่นะฮะไม่มีลูกปืนละเราจะมาทำการทำการโดดครับโดดเข้าไปแล้วก็โดดโดดจุบจุบไปฮะแล้วก็โดดออกอีกครั้งฮะก็จะเล่นเงียบๆฮะคราวนี้ก็ครั้งที่เราก็บู๊ไปก็ไม่ผ่านนะฮะเพราะยิงรถไม่ทันก็ต้องเออปืนกลเก็บไว้ใช้ที่หลังดีกว่า คิว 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 อันไหนดีฝ่านี่ฝ่าก็ต้องค่อยๆไปฮะอืมเออช้าช้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะก็มากันแล้วก็มาเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปเคลียร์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 ไอ้นี่ก็เหมือนครั้งที่แล้วก่อนฮะนี่เอาไปจังซี่เลยกันไปเคลียร์เอ่อ sniper นะ sniper ยามเฝ้าหอคอยนะฮะไปไปเลยไปเลยอืมไม่ผ่านสักทีตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วนะฉุนแล้วนะฉุนแล้วนะ headshot นะ headshot มีคนเห็นไหมฮะไม่น่าจะเห็นหรอกแล้วก็มาสำรวจคนดีกว่าหนึ่งครับ สอง สาม ไปติ๊กไม่โดนวะ ไม่ติ๊กไม่ได้ อ่า ตรงนู้นฮะสี่คนฮะ ตรงนี้มีอีกครับ ห้า ตัวนี้อยู่ไหนวะ อืมเจออีกแล้วฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะ มองไม่เห็นเลยอ่ะโอ้ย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  หามุมมาหามุม มีอีกหนึ่งคน โอเค เป็นหนึ่งคน โอ้ตัวยังเอาจังซี่เลยกัน อุ๊บหันไป เอานู่นไปดีกว่า วันนี้ ปึ๊บ นั่นแน่ งงงง งงอะไรงง เดินไป มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วอะมันเห็นแล้ว ตรงนู้นเห็นนะตรงนู้นเห็นนะ เล็งสิ โอ้ยเยอะว่ะ อยู่ไกลยังเห็นเลยอ่ะ เอเจนซี่ก็เลยกัน ซูมอืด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  ไม่โดนเหรอวะ ตายละ ตาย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  ตายเลย ปึ๊บปุ้ง sniper sniper ปุ้ง บนมาฮะ ปุ้ง ตรงนู้นก่อนตรงนู้นด้วย ปุ้ง ไม่โดนด้วย
I'll have to hide any bodies I kill to stay hidden.
เล็งยากเว้ย ปุ้ง headshot อีกสองตัว อีกสองตัว ปุ้งอุ้ยเชี่ยมีสี่ตัว มันไม่โดนวะ เฮ้ยตายตายตายโอ้ระเบิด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 บัตเลิดมา มาแล้ว ขึ้นมาขึ้นมา
I'm low on ammunition.
ขึ้นมา
Better hide these bodies.
โอ้ยตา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 ย โดบยาอย่างงี้ต้องโดบยาโดบโดบโดบอันนี้ กด F โดบยา โดบยา นั่งก่อน ผมรำคาญสไนฝั่งนู้นมากเลย มันไม่โดนฮะ เนี่ยมันไม่โดนครับ ฮะฮะครับผมฮะฮะ ไม่ได้วะ ยิงปืนไม่ออก มันเยอะอะ เลยขี้เกียจเล่น ยิงไกลไกลพวกนี้ โอ้ขี้เกียจยิงพวกนี้ว่ะ มีใครเข้าวะ นี่ไม่มีได้ไงแล้วไม่มีได้ไงรู้ ผมไม่มันผมไม่ทราบว่าอืม ภาคนี้ผมไม่เห็นมัน เอ่อ ซับ นั่นให้เลยอ่ะไม่เข้าใจ ไกลจังวะ ไปกันที่ไกลกัน ลงไปเลย โอ้ย กระตุกเล็กน้อย กลัวอะไรลงไปเลย ลงอะไรละฮะอะไร นี่ลูกหมดตอนนี้อีก นี่ฮะ มา คนละ ปึ๊บ หนึ่งใบ มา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  เอาให้ล่วงเลยเดี๋ยวจะเอาสาสมใจเลยทีเดียว
The general will be here in a while. I should prepare for his arrival.
เดี๋ยวปืนเก็บได้ปะ นี่ปืนผมไม่มีฮะ แต่มาช่วย ช่วย จะยิงคนขับเดี๋ยวผมจะยิงคนขับก่อน ยิงเข้าหรือเปล่าวะ เฮ้ยมาเร็วๆสิ ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าเล่นคราวที่แล้วแม่งไม่ผ่านนะฮะ คนขับอยู่ไหนวะ ไม่ใช่แล้วมั้ง อ๋อ แล้วเนี่ย อ๋อ ไม่ไม่ผ่านแน่ๆ อะไรฮะ ตายตาย ฮะ ยิง เฮ้ยบอกบอกนะไม่ผ่าน โอ
I have to wait out the alert,
้ยผ่านดิเฮ้ย
or take care of it.
อืม อืมไม่ผ่านอีกแล้ว โอ้ย เหนื่อย ไป stealth ดีเอาปะวะ
I'm low on ammunition.
อืม stealth stealth ดีกว่า stealth พลาดนี่รู้เรื่อง stealth พลาดนี่รู้เรื่อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย ไปไม่ได้ ไม่เห็นนะไม่เห็น เยี่ยมเยี่ยม ไม่เห็นเว้ย ไอ้ปืนนี้สิ ปืนพกสิ เอายัง กลัวไม่เห็นว่ะ วิ่งเลย วิ่งวิ่งโดนชาร์จครับ ชาร์จ
Riesco.
โอ้โห เวลขึ้นเลยทีเดียว เวลขึ้นเลยทีเดียว เวลผมนี่ถึงกับขึ้นเลย เวลผมมีขึ้นเลยนะ เวลผมมีขึ้นเลย ขึ้นเลย ยศนี่ขึ้นเลย ยศนี่ขึ้นสี่เลย วิ่งมา วิ่ง วิ่ง วิ่งมาทำไมอ่ะ เฮ้ย ลืม อืม อืม โดนยิงชิบหาย อ้าว เอาจังซี่กันเลยกัน เดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งมาดิเฮ้ย กูรำคาญ ยิง ยิงอะไรแล้ว
Body's out of the way.
ยิงชิบหาย เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ ระเบิด ระเบิดนี้ไม่ได้มาอีก โอ้ย เจ็บ ไงดีวะ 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 โอ้ย ไม่ได้เอาระเบิดมา บูกันเลยกันเอาซูชิกันเลยกัน มาเร็วมาเร็ว วิ่งชาร์จปุ๊บ เรียกว่าสายวิ่งใส่อะสายวิ่งใส่ ไหน ไหนไหนโอ้ยเทียบได้ โทษนะฮะโทษด้วยโทษด้วยโทษด้วยอ้าวที่เก็บไม่โดนตายตาย เดี๋ยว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 ให้รอก่อน เลือดจะตายหาแล้วเนี่ย เอ้ยเร็วสิเร็วสิ ไปวิ่งวิ่งไปเร็ววิ่งไปเร็วครับชาร์จใส่ นี่ดูไงท่ายากเขาเรียกว่าท่ายาก ใครเห็นนะ โอ้ ไม่ต้องเห็นกูละมั้งอย่างเงี้ย ค้นตัว เออรู้แล้วเดี๋ยวจะวางระเบิดเร็วๆเดี๋ยวไม่ทัน
The general will be here in a few minutes.
ระเบิดอะไรวะ
Time to prepare.
หนึ่งลูกครับ สองลูกครับวางไปแล้วครับวิ่งหนีเลยครับ ผมนี่ถึงกับขึ้นเลย ระเบิดนี่มีนี่
Remove these dead bodies out of the way.
อ๋อรู้แล้วมันให้ทำอะไร ยังซี่กันเลยกัน เดี๋ยววะวางไว้ไหนวะ เนี่ย ไหนวะ เฮ้ยลบ มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วนะ มันเห็นแล้วเหยียบระเบิดเหยียบระเบิดสิระเบิดระเบิดเหยียบ เหยียบ เออมึงต้องหันมายิงกูอีกเนาะ โง่เอ้ย
I'm nearly out of bullets.
ระเบิดอะมีให้เหยียบไม่เหยียบใช่ไหม ไปไหนต่อ มาครับ ไปแล้วไปแล้วฮะ
I have to wait out the alert,
ผ่าน
or take care of it.
ยังไงอ่ะผมไม่เข้าใจอ่ะ ยังต้องทำอะไรเหรอ
I picked through the wreckage to search the corpse.
อ๋อ โอเค
My reward?
โอเค
Two words. Project Zoika.
อย่างนี้ก็ได้ ก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้โห สุดยอดเลย ก็มา เอ้ย กว่าจะผ่านได้ เอา เอาไงดีวะ อ่ะเดี๋ยว ก็จบไปแล้วนะครับกับ อี พี สองจุดห้า อ่าจริงๆเลยทำไม อี พี สองไม่ผ่านนะ เราก็มา อี พี สองจุดห้า ก็ ผ่านไปเสร็จสิ้นเรียบร้อยเลย ก็ได้ของมาเดี๋ยวจะ เปิดให้ดูอีกที อัพอีกของ อัพของนะฮะ ก็เดี๋ยวมาพบหน้าครับกับ อี พี สามฮะ กับ Chapter ไม่ Chapter สิ เขาเรียกว่า ฉาก ฉากที่สามมั้ง น่าจะนะครับ ก็วันนี้รายการ Timer Game Review ก็ขอบคุณครับ สำหรับเกมดีๆจากคุณมอสนะครับ ที่ให้มาเป็น ของขวัญ ของเดือนนี้เลยทีเดียวนะฮะ ก็ขอบคุณครับ